ก็เลยเริ่มคิดมาก คิดไปคิดมาเครียดไปเครียดมาจนสุดท้ายไม่สบาย
อืม
คุณแม่พาไปหาหมอ
ค่ะ
พอไปถึงปั๊บ พอคุณหมอตรวจเสร็จ คุณแม่ครับ ขอคุยส่วนตัวหน่อย คุณแม่ทำใจดีๆนะฮะ ลูกคุณแม่ ติดเอดส์ ไม่ มันเป็น inner ลูกเวลาเล่า มันต้องอิน ไม่ คุณหมอพูดอะไรอ่ะลูกดิฉันไม่มีทางติดเอดส์
อืม
คุณหมอบอกใจเย็นๆครับใจเย็นแล้วเอาให้ดูผลตรวจ ติดเอดส์ครับ
ค่ะ
ครั้งเดียววันนั้นเป็นเอดส์ กลับมาแม่ขยำกระดาษเดินออกมา ตบหน้านี่นั่นอะไรหรอ ร้อง
ไม่รู้เรื่องยังไม่รู้ตัว
ร้องแบบร้องไห้ร้อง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 เสร็จปุ๊บบอกหนูไม่ได้ตั้งใจหนูไม่ได้ทำหนูไม่อะไรมึงไม่ตั้งใจได้ยังไงนี่ไงให้ไปเรียนไม่ได้ไปหาผัวด่าลูกแบบรุนแรงมากกลับไปถึงบ้านพ่อตกใจรู้เรื่องตบ
ตีอีกอืม
เด็กผู้หญิงคนนี้หนีออกจากบ้านเลยเด็กผู้หญิงหลายคนเป็นแบบนี้เวลาหนีหนีไปไหน ไปอยู่ห้องเพื่อน ส่วนใหญ่เพื่อนดีๆไม่ค่อยไปหาหรอกไปหาประเภทเดียวกันพอไปถึงห้องเพื่อนปุ๊บ ไม่เข้าใจอ่ะผู้หญิงทุกคนเป็นเหมือนกันหมดเลยพอเสียใจเลยหน่อยวิ่งเข้าห้องน้ำเปิดฝักบัวนั่งร้องไห้ ชีวิตนี้เป็นอะไร ร้องไปร้องมาปุ๊บ เริ่มเก็บตัวอยู่คนเดียว พอเพื่อนออกไปข้างนอกปุ๊บเขาก็นั่งคิด คิด แล้วก็หัวเราะ ในเมื่อมันทำกับกู ต้องเอามันคืน ก็หยิบขวดโค้กขึ้นมานะครับ ตีให้แตกขวดโค้กแก้ว
ค่ะ
เสร็จแล้วหยิบเศษกระเบื้องมานั่งกรีดข้อมือตัวเองทุกวัน
อืม
กูมันชั่ว กูมันเลว กูมันชั่ว กรีดจากข้อมือเนี่ยถึงนี้ แล้วก็คิดได้ว่าจะแก้แค้นยังไงอ่ะผู้ชายฟังนะ ใครที่มักมากอยากมีเมียหลายคนฟังเรื่องนี้ไว้ด้วย ผู้หญิงคนนี้พอคิดได้เสร็จปุ๊บเขียนจดหมายไปหาผู้ชาย ตัวเอง หายไปเลยนะ ไม่คิดถึงเขาหรอ เขาอยากเจอจังเลยส่งจดหมายไป ผู้ชายได้รับอ่านเสร็จมาไหม มาไหม มาไหม
มา
โอ้ใจง่ายเนาะ ไม่มา
เอาไม่มา
เอาใหม่เขียนกลับไปใหม่ตัวเอง เริ่มดราม่าเขาทำอะไรผิดหรอ ทำไมทิ้งเขาไปเลย โอ้ตายกินลูกเอ้ย ส่งกลับไปมาไหม ไม่มา สุดท้ายผู้หญิงใช้ไม้ตาย
อืม
ตั้งแต่วันนั้นเนี่ย เขามีความสุขมากเลยนะ เขาอยากลองเซ็กหมู่ ส่งกลับไปผู้ชายมาไหม
มา
โอ้ยสันดาน พอแบบนี้มาเลย มา พอมาถึงปุ๊บผู้หญิงคนนี้เล่นละครเก่งมากเข้าไปหาร้องไห้ตัวเองเราไม่ทำกับเขาอย่างนี้ กอด อีผู้ชายไม่ได้สนใจถามคำเดียวจริงเหรอที่อยากลอง
อืม
ผู้หญิงบอกจริง อีนั้นไปตามเพื่อนอีก3ตัวที่ยุอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
มันอยากลองเซ็กหมู่อ่ะ
อ่ะ
มาครับผู้หญิงฉลาดมาก ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็บอกเอ้ยพวกตัวเองไปอาบน้ำนะให้ไปอาบน้ำพร้อมกันเสร็จแล้วเอาถุงยางมา เอาเข็มเจาะทุกอัน แล้วก็ทำให้ทุกอย่างแม้กระทั่งใส่ถุงยาง
ค่ะ
สุดท้ายอีสี่ตัวเรียบร้อยกลับบ้านสบายใจกูติดเอดส์แล้ววันนี้
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาเริ่มนึกขึ้นได้ว่า โลกนี้ไม่ยุติธรรม ฉันเป็นเด็กเรียนฉันเป็นคนที่ไม่เคยสนใจทำไมชีวิตต้องเจอเรื่องนี้
อืม
โกรธ